คนอเมริกัน เป็นวันที่มีความสุขมาก ทุกคนนี่มีความสุขไปเจอใคร ก็มีความสุขค่ะเมื่อวาน สุขจริงๆนะคะ เป็นนิมิตหมายที่ดีของคนอเมริกัน ยุคทองของอเมริกันจะเริ่มกลับมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ยบรรยากาศสวยจริงๆนะคะ แต่ว่าก็หนาวนะคะ บรรยากาศสวยแล้วก็หนาวนะคะ แล้วก็ฝนตกค่ะทุกคน น้ำทะเลลดค่ะทุกคน น้ำทะเลลดนะคะ ปีนี้น้ำทะเลลดลงเยอะเลย น้ำจะได้แบบสูงขึ้นปกติน้ำมันจะสูงจนถึงขอบฝั่งเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้น้ำลงเยอะเลย น้ำลงแบบดูสิ เยอะเลยนะคะ มาค่ะทุกคนได้เวลา หนาวจริงๆนะเนี่ย แต่ว่า อากาศหนาวๆแบบนี้เรามายืนอยู่ข้างนอกแล้วมันได้อากาศบริสุทธิ์ทุกคนแบบฝนตกแล้วก็ ลมนิดหน่อยๆเนี่ยมันได้อากาศบริสุทธิ์ เพราะว่าฝนนี่ชะล้างสิ่งมลพิษเนาะมันหายใจแล้วมันสดชื่นทุกคนมา ได้เวลา ทำอาหารเช้าให้คุณสาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาจัดการทำอาหารเช้า กิจกรรมวันนี้นะคะ ทำอะไรมั่งก็ติดตามกันค่ะชีวิต คู่ไม่มีลูกในอเมริกานะคะ
อันนี้ก็คือไข่แล้วก็ใส่นมแล้วก็ใส่ชีสนะคะ จะทำ scrambled egg ค่ะ
ตอนนี้ไข่ก็เริ่มได้แล้วนะคะทุกคน Scrambled egg ค่ะ ถ้าเราเปิดไฟอ่อนๆนี่ไข่ก็จะฟูงามนะคะ อย่าเปิดไฟแรงค่ะ เห็นนะคะ ไข่ก็จะฟูดีมากเลย ตอนนี้กำลังทำอาหารเช้าให้คุณสามีอยู่นะคะ เพื่อให้ไข่สุกได้ที่ แล้วไข่ก็จะอร่อยค่ะทุกคน อันนี้จะไม่ใส่พริกไทยแล้วก็เกลือนะคะ คุณสาเขาจะไปเติมของเขาเองนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินนะคะ ไข่ขึ้นฟู แล้วก็นุ่ม โอเค ตอนนี้ไข่ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เราพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ จะเสิร์ฟให้คุณสามีค่ะ ไข่สุกได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะในหลังจากนั้นเราก็จะใส่ ขนมปังค่ะ กล้วยนะคะ อาหารคุณสามีวันนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน อาหารพร้อมเสิร์ฟนะคะ มาแล้วนอน Food ready, honey?
Thank you, baby.
Breakfast is ready. มาแล้วนนทุกคน เนี่ย กิจวัตรประจำวันก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะทำอาหารให้กินอย่างเงี้ย เราต้องเอาใจหน่อย เพราะว่าเขาเลี้ยงเราดี เขาเลี้ยงเราดี เราต้องเอาใจหน่อย
Oh my God.
อือฮะ
It's a lot.
It's full meal deal today.
For me. <laughs>
<laughs>
Okay.
อือฮะ เขาดูแลเราดี เขาเลี้ยงเรา ดีเราก็ต้อง
Thank you, thank you.
ดูแลเขากลับนะทุกคน ต้องเอาใจหน่อยนะคะ เพราะเขาดูแลเรานะคะ Enjoy, enjoy breakfast.
Okay, thank you, honey.
อือฮึ ประจำวันของเราทางนี้นะคะ ก็จะทำข้าวถวายพระทุกเช้านะคะ มื้อเช้าค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเก็บผักค่ะ ฝนเพิ่งหยุดตกจ้าฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้ ตอนนี้ก็เกือบ5 โมงเย็นแล้วนะคะ พี่น้องท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่เด้อค่ะ เมื่อกี้มาให้อาหารปลาอยู่หลังบ้านนี่ค่ะ ฝนตก นี่ได้กระตาได้จ้าสิพามาเก็บผักกัน เอาขนมปังมาให้ปลาอยู่หลังบ้าน พูดน่ะขนมปังร้อยองลองแองแลงอยู่เห็นบ่พี่น้องเขาจงปงจงเพลงนี่ขนมปังได้จ้ะนะนั่นขนมปัง มาจะพาไปเก็บผักกันเนาะจ้ะโอ้ยผัก เนี่ยพี่น้องผักงามคักงามเนี่ย เก็บผักนำกันเนาะจ้ะ แห้งได้ฝนแห้งงามพี่น้อง ต้องใส่ถุงมือเด้อจ้า แต่พอใส่ถุงมือเนี่ยมันจะคัน ผักยอดอ่อนๆนี่เนี่ย เอา หันผิดค่ะ ย้ายไปเก็บที่อื่นค่ะทุกคน ให้เขาแตกออกมาใหม่ ถ้ากินไม่ทันแล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นดอกแล้วก็เก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์ปีหน้าค่ะทุกคน นี่เอาขึ้นอีกแล้วมองตรงเนี้ย ไหนขอเจ็บ ขอวางตะกร้าแป๊บหนึ่ง เห็นไหมคะ ยอดอ่อนๆกรอบๆค่ะ ทุกคนเรากินแล้วเราสบายใจนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยานะคะทุกคน กินแล้วไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะมียา ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ต้องเลยค่ะ ไม่ต้องคิดเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดนะคะ เราปลูกแบบธรรมชาตินะคะ ปลูกแบบออร์แกนิกเลยนะคะ ออร์แกนิกจริงๆนะคะเนี่ย ไม่ใส่ปรุงใส่ปุ๋ยเลยเขาก็เกิดโตของเขาตรงนี้ เกี่ยวกับมูลวัวนะ แต่เขาคงจะเค็มมากทุกคนค่ะ เขาก็เลยม่อง เขาก็เลยตุ้ยกัน ตุ้ยเย่กันไปหมดเลย เขาก็เลยตุ้ยเย ตุ้ยเยกันไปหมดเลย โอเค มาเดี๋ยวจะพาไปเก็บ ผักกาดไอ้นั่นน่ะ อ้าวฝนเริ่มตกปล่อยๆมาอีกละ มาเก็บผักกาด ผักกาดขาวทุกคนนี่ มุมนี้เยอะมากผักกาดขาว เขาเริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ มาดูกันว่าเขาเริ่มเป็นดอกแล้ว นี่ผักกาดขาวทุกคน ผักกาดขาวอ่อนๆนะคะ กรอบมากนี่นะคะผักกาดขาว ไม่ใช่ผักกาดห่อนะคะเขาเรียกว่าผักกาดขาว เขากำลังเริ่มเป็นดอก ปูนาก็จะเก็บไว้ เอาไว้ทำพันธุ์โอ้ยผักอันนี้ไม่น่าเลยเนี่ย เดี๋ยวปลูกกับผักอันเนี้ย กำลังโต ผักอันนี้หายากนะคะ อันนี้กระเทียมนะคะทุกคน อันนี้คือต้นกระเทียม เป็นกระเทียมป่านะ ขึ้นเต็มเลยเนี่ย แล้วเขาปลูกง่ายมากนี่กระเทียมเนี่ย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
อาชีพเราไม่ใช่แบบขายของ <laughs> อาชีพเราคือการปลูกแล้วให้แจกคนอื่นค่ะ <laughs> อาชีพชอบแจกค่ะทุกคน แต่อย่ามาหลอกค่อยนะ ค่อยไม่ให้เจ้าหลอกนะ ถ้ามาขอกินฟรีนะได้ แต่อย่ามาหลอกไม่ให้นะ ไม่ชอบคนหลอกนะ เกลียดมากเลยคนมาหลอก คบกันต้องคบด้วยความจริงใจ ไม่ใช่คบแล้วมาหลอกนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ชอบนะคะ แต่ก่อนรู้ว่าเขาหลอกเราก็ให้เขาหมดนะคะแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วแก่แล้ว ไม่เอาแล้วไม่ชอบคนมาหลอกแล้วนะคะ ใครมาหลอกนี่ตีตัวออกห่างเลยนะ ไม่เอาเลยนะ อันนี้มันจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ เพราะเขาไม่มีสเปซหรือว่าไม่มีสถานที่ขึ้น เขาก็เลยต้นเล็กนะคะ ถ้าไอ้ตรงไหนที่แบบว่าสถานที่เยอะ ต้นเขาก็จะใหญ่นะคะ อันไหนที่ สถานที่แคบๆ ต้นเขาก็จะ เล็กๆ ก็เลยจะพยายามเก็บออกนะคะ เพื่อให้เขาเติบโต ก่อนที่เขาจะเป็นดอกค่ะ อุ๊ยมันเยอะมากเลยทุกคน ยิ่งเก็บก็ยิ่งเยอะ มันเก็บไม่หมดหรอก มันเยอะจ้ะ แล้วมันงามมากเลยอะทุกคน งามจริงๆค่ะ เนี่ยอ่อนๆทั้งนั้นเลยทุกคนเนี่ย มันไม่อยากหยุดอะเวลาเก็บแล้วมันสนุกอะ แล้วกรอบกรอบ หนาวนะเนี่ยอย่าว่าไม่หนาว หนาวจ้อยๆเลยเนี่ย เขาบอกเมืองเก่าที่ปูนาอยู่ snow ตกค่ะทุกคน snow ตกค่ะ น่าเชื่อเลย ฟลอริดา snow ตกนะคะปีนี้ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เนี่ยทุกคนเวลาเก็บอย่างนี้เดี๋ยว อีกสัก 2-3 วันเนี่ยเขาก็จะ แตกออกมาอีกนะคะทุกคนเนี่ยเก็บไปเยอะๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวพวกแตกขึ้นมาเต็มเลย ยิ่งเก็บยิ่งแตกค่ะ ก็จะพยายามแบ่งนะคะ อันนี้คือผักกาดขาว ก็จะเก็บไว้ฝั่งนี้ผักกาดหินก็จะเอาไว้ฝั่งนี้นะคะ เราจะไม่ผสมกันนี่นะทุกคนยังมีอีกเยอะค่ะทุกคนยังไม่หมดเลยนู่น อีกเยอะค่ะทุกคนเนี่ย ปูนายังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย เดี๋ยววันนี้เก็บพอแค่นี้แล้วคราวหน้าค่อยมาเก็บใหม่ เพราะเขาเยอะจริงๆนะก็ถ้าใครอยากได้อันนี้ก็คือผักแป้นค่ะทุกคนหรือว่าใบกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็อันนี้คือโหระพา เดี๋ยวจะเด็ดไปมั่งโหระพา เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเด็ด นี่ ทุกคนใบกุ้ยช่ายงามมากเลยอ่ะโอ้ยดูสิเขากำลังเป็นดอกนะคะผักกาดขาวเนี่ยเขาเริ่มเป็นดอกแล้ว เพราะว่าเขาอยู่ติดกันมากเกินไปแล้วเขาโตไม่ทันทุกคน โอเค นี่เราก็ได้แล้วนะคะผักกาดวันนี้ที่จะเอาไปฝาก เอ้ยฝากเพื่อนๆนะคะ หรือว่าคุณป้าๆที่วัดนะคะ โอ้ยหนักหนักเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนฝนตกแล้วค่ะ ต้องไปแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว ฝนตกลงมาลงมาลงมาแล้ว ตกแรงด้วย อุ้ยเนี่ยค่ะทุกคนเดี๋ยว ก็จะไปทำอาหารนะคะทำอาหารถวายพระ จะพาทุกคนไปทำบุญค่ะพรุ่งนี้นะคะ ที่ไปเก็บมาจากสวนค่ะทุกคนเห็นไหมคะ แล้วก็วันนี้ทำยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นนะไม่มีพริกแดงก็เลยใส่พริกเขียวทุกคน พริกเขียวเขาก็เลยออกมาเขียวๆแบบนี้นะคะ สีสันอาจจะไม่ได้แดงปี๊ดนะคะ เพราะว่าใส่พริกเขียวแต่เผ็ดเผ็ดแสบตูดแล้วค่ะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคนจะกินกับผักสดๆนะคะนี่ค่ะ ชีวิตแต่ละวันของปูนานะคะ อยู่เมืองนอกในอเมริกานี่ทำอะไรมั่งหลังเกษียณก็อยู่อย่างนี้ล่ะดเมาะมาแมะอยู่อย่างนี้นะคะ ทุกคนวันนี้อากาศหนาว ไฟลุกท่วมเลยค่ะทุกคนเฮ้ยอุ่นทั่วบ้านเลย อย่างนี้นะสดชื่นเลย เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะหนาวเยือกเย็นนะคะ เพราะเราอยู่ในบ้านเราสุมไฟอุ่นไปทั่วบ้านเลยค่ะ อากาศหนาวก็เลยแบบอยากกินอะไรแซ่บๆเผ็ดๆหน่อยนะคะ ก็นี่ค่ะ ทุกคนเอามาฝากทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง